สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ <coughs> แตกยอดสวยงามอีกแล้วครับ สำหรับทุเรียนพันธุ์หนามดำ หนามดำ ที่ซื้อกิ่งพันธุ์มาจาก บูรพาพันไม้นะครับ สองปีนะครับ สองปีสองเดือนนะครับ ปลูกเดือน ไม่ถึงสองปีสองเดือนนี่สองปีหนึ่งเดือนครับ ปลูกเดือนตุลานะครับตุลาปีหกสี่ นะครับ สวยงามจริงครับตัวนี้ กิ่งพันธุ์จากบูรพาพันไม้นะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็บอกว่าไม่ใช่ ที่สะดุดตาแปลกนะครับ สะดุดตาคือแปลกคือ บริเวณโคนกิ่งนะครับเนาะ โคนกิ่งก็จะยุบลงไปทุกทุก ทุกกิ่งเลยนะครับ นะครับ กิ่งก็จะยุบนะครับ โคนกิ่งก็จะยุบไปที่ลำต้นฮะลำต้นที่โคนกิ่งก็จะยุบเป็นร่องเลยนะครับ ทุก ทุกกิ่งเลยนะครับ นะฮะ นะฮะก็จะยุบเป็นร่องเลย บุ๋มลงไปเลยฮะซึ่งไม่เคย มีต้นไหนเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยดูฮะ ชัดหรือเปล่า เนี่ยยุบไปนะ ยุบก็จะแบนๆเลยเนี่ยสองข้างชนกันแบนเลยฮะ เนี่ยอันนี้ยุบเห็นได้ชัดเลยฮะดูยุบ แปลกๆดีครับตัวนี้ ยังอยู่เลยครับ นะฮะ สติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่เลยนะครับ แปลกมากนะครับ มีต้นนี้ต้นเดียวครับที่เป็นแบบนี้ต้นอื่นไม่เป็น นะครับ สายพันธุ์นี้แปลกๆนะครับ ใช่ไม่ใช่ก็ลุ้นดูนะครับ สวยงาม แตกยอดต่อเนื่องครับต้นนี้ สองปีสูงสามเมตรกว่าแล้วนะครับ สองปีก็อีกหนึ่งเดือนกว่าๆเอง นะครับ ครบ ครบสองปีเดือนตุลาครับต้นนี้ โอ้สวยงาม ปลูกทีหลังต้นนู้นสองเดือน นะครับต้นนู้นสิบสอง สิบสองสิงหาหกสี่ นะครับ หมอนทอง แตกยอดยาวๆครับแตกยอดยาวอย่างนี้ใบเก่าก็จะร่วงนะครับ ไม่ต้องตกใจแต่ก็เสียวๆอยู่ ดูสวยงามยิ่งนัก แตกยอดดีจริงๆ เดี๋ยวต้องมาตัดกิ่งนี้ออกนะครับกิ่งนี้เขางุ้มเข้าไป นะครับปลายกิ่งนี้ก็งุ้มเข้าไป เดี๋ยวต้องตัดออกนะครับ โอ้สวยจริงชอบมากครับต้นนี้ ชอบจริงๆ โคน โคนกิ่งนี่ ยุบเข้าไปกับลำต้นนี่แปลกมากไม่เคยเห็นนะครับ สวยงาม มีใครเป็นแบบนี้มั้งครับที่ว่า โคนกิ่งยุบเข้ากับลำต้นเลยนะครับ ผมก็เพิ่งเห็นต้นนี้แหละครับ แปลกๆนะครับ มะนาว พันธุ์ดอกพิเศษนะครับ ของ ต้อมปลูกผักสวนครัวครับส่งมาให้ เมื่อสองปีที่แล้ว ได้กินลูกตลอดครับดกมาก น้ำเยอะเม็ดน้อยนะครับ โอ้ บุ๋มเข้าไปฮะ บุ๋มเข้าไปฮะ ยิ่งอยู่ตรงข้ามกันตรงข้ามกันบุ๋มเข้าหากันนี่ ลำต้นเหลือนิดเดียวเองนะครับ เออแปลกๆดี โอเคครับผม คลิปนี้ แค่นี้แหละครับขอบคุณสวัสดีครับ